จากกรณีที่มีเด็ก สาม เดือนเสียชีวิต แพทย์ได้ทำการวินิจฉัยว่าทารกเนี่ยเป็นโรคหัวใจโต หลายคนอาจจะสงสัยนะคะ ว่าเด็กทารกเนี่ยสามารถเป็นโรคหัวใจได้ด้วยหรอ คุณพ่อคุณแม่รู้ไหมคะ ว่าในเด็กทารก หนึ่งร้อย คนจะมีเด็กหนึ่งคนที่จะเป็นโรคหัวใจค่ะ และโรคหัวใจตั้งแต่กำเนิด มีชนิดผนังกั้นหัวใจด้านบน หรือด้านล่างรั่วค่ะ หรือมีชนิดมีอาการเขียว ปากม่วงคล้ำ หายใจหอบ เด็กๆกลุ่มนี้จะต้องทำการรักษาด้วยการผ่าตัดค่ะ หากเด็กเหล่านี้นะคะ ไม่ได้รับการวินิจฉัยโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านโรคหัวใจเด็ก และไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที อาจจะเสียชีวิตได้ค่ะ มาดูอาการที่อาจจะสงสัยว่าเบบีเป็นโรคหัวใจกันค่ะ หนึ่ง เบบีดูดนมช้า ดูดนมแล้วหายใจหอบเหนื่อย สอง เบบีหายใจหอบ เหนื่อยง่ายเวลาเล่น หรือเวลาออกกำลังกาย สาม เลี้ยงไม่โตและเติบโตช้า ไอเด็กเล็กก็จะมีพัฒนาการช้า ทางด้านการที่ต้องใช้กล้ามเนื้อและกำลัง เช่น คว่ำ นั่ง ยืน เดินช้าค่ะ แต่มักจะไม่มีผลต่อสติปัญญาอย่างชัดเจนค่ะ สี่ เด็กจะมีอาการเขียวเวลาดูดนม เหนื่อยง่าย ทำให้ลูกกินได้น้อยกว่าปกติ ห้า จะมีอาการนิ้วปุ้ม มักจะพบในรายที่มีอาการเขียว หนึ่งถึงสอง ปีขึ้นไปค่ะ โดยในรายที่มีอาการเขียวมาก นิ้วก็จะปุ้มมาก หากเบบีมีอาการน่าสงสัย ควรจะนำลูกไปพบแพทย์เพื่อจะได้ตรวจร่างกาย และวินิจฉัยเพิ่มเติมค่ะ พยาบาลป๊อปก็ฝากคุณแม่ๆกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พยาบาลป๊อปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ